ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ น้ำมันเครื่องเกินมาเยอะ ไปดูหัวฉีดครับ แล้วก็ต่อด้วย Volvo Benz Mercedes Benz E สามร้อย อันนี้หัวฉีดนะครับ test ให้อย่างละเอียดเลยอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ก็อาการโซล่าลงเครื่องก็ถอดปั๊มออกมาแบบนี้ ตัวนี้นะครับจะมีซีล ซีลกันน้ำมันเชื้อเพลิง หรือว่าน้ำมันเครื่อง วิ่งแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการเชื้อเพลิงวิ่งเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวดูฮะชักลงหน่อยครับ ชักปุ๊บตัวนี้นะครับจะมีซีล ซีลเป็นยางนะครับ แต่เนื่องจากโซล่าลงเครื่องมาสักระยะหนึ่งหลายร้อยกิโลนะครับ มันก็คงผสมกับเขม่าใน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 น้ำมันเครื่องครับที่มันดำๆตอนนี้ครับปัญหาก็คือพอมันมี มีโซล่าลงไปนะครับแล้วมันก็จะกัดตรงนี้สากเลยเห็นไหมเป็นเส้นยุบเข้าไปเลย ถ้าดูดีนะครับ ยุบเข้าไปเลยครับ ตรงเนี้ย เป็นเส้นน้ำมันมันก็เลยลอดเส้นตรงซีลระหว่างซีลกับ แกนเพลาตัวนี้เข้าไปในห้องเครื่องนะครับ ก็ทำให้น้ำมันเครื่องเกิน แคมสึกครับ สาเหตุจากน้ำมันเครื่องเกินแล้วค่าความหนืดของน้ำมันเครื่องมันหายไป ก็ตรงนี้ฮะเห็นไหมสังเกตว่าเป็นขอบแบบนี้ ไอหัวนูนๆที่มันเอาไว้กดแคมเนี่ยครับแบบเนี้ย หัวนูนๆแบบเนี้ยสังเกตนะครับ ตรงนี้จะเป็นลูกเบี้ยว เรียกว่าที่เรียกว่าแคมลูกเบี้ยวเนี่ยครับไอหัวนูนๆเนี่ยหายไป เกิดจากการที่มันหมุนไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็เสียดสีกับตัวกระเดื่องวาล์วจนมันยกขอบขึ้นมาขนาดนี้เลย โอ้โห ไม่ได้เป็นลูกเดียวนะครับ เป็นหลายลูกเลย อันนี้เหลือหน่อย ตัวนี้ก็เยินไปเยอะเหมือนกัน เป็นเหมือนกันหมดเลยครับ แคมฝั่งไอเสีย นั่นก็คือสาเหตุจากที่น้ำมันโซล่าลงเครื่องน้ำมันเครื่องเกินแหละครับ เขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าฝืนใช้นานๆก็จะเป็นแบบนี้ครับ ความหนืดความเหนียวความลื่น การปกป้องจากน้ำมันเครื่องมันไม่มี มันก็จะเหมือนเหล็กกับเหล็กสีกันนะครับ มีแค่น้ำมันเครื่องนิดๆ ฟิล์มใสๆทำให้เกิดความร้อนนะครับ หมุนเป็นระยะเวลานานก็จะเกิดความร้อนก็บี้ครับ เรียกว่าชุบนิ่ม ชุบนิ่มนะครับ ก็ฝากดูแลกันด้วย เรื่องนี้ปัญหาใหญ่นะครับ ที่เขาเปลี่ยนเครื่องกันบ่อยๆ ก็อาการประมาณนี้